โอ้ย เมื่อไหร่คุณครูจะมาเนี่ย ไปนอนก่อนละกัน ขอฟิวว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 ิวห่มผ้าก่อนละกัน ขอกฟิว ขอกฟิว ต่อไป เฮ้ย โรงเรียนมันน่าเบื่อจังเลย ไปหาแฟนที่บ้านกันดีกว่าแฟนแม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 น
ครูเป็นผี ครูผี
หญิงสิ นายลิซ่า แกต้องโดนฆ่าแน่นอน เพราะว่าแกเป็นแฟนฉัน ฉันจะไปหาแก นายลิซ่า แกจะไปไหน แกเป็นแฟนฉันนะ
เอ้ย แล้วก็นายลิซ่าก็ขี่รถไปทางบ้านนี้
คุณครูช่วยหนูด้วยค่ะ นายลิซ่าจะฆ่าหนูแล้วค่ะ คุณครูตื่นขึ้นมาสิคะ ช่วยหนูก่อน โอ๊ย นี่คุณมาถกกางเกงในฉันออกทำไมอ่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ฉันจะไปฉี่นะ ทำไมต้องทำแบบนี้ ฉันฉี่ไหลเลย
มิกกี้ลืมใส่ผมค่ะ
<laughs> เป็นงี้ล่ะ แกโดนแกล้ง อุ๊ย ฉี่ไหลแล้วอ่ะ อุ๊ย โอ๊ย ฉันเจ็บมากเลยนะ เธอรีบถกกางเกงฉันเข้ามาแบบนี้เลยนะ เธอทำไมต้องถอดเสื้อฉันด้วยอ่ะ เห็นนมฉันหมดแล้วเนี่ย โอ๊ย ฉันเจ็บนมนะ ทำไมล่ะ ฉันจะถกก็ถก ฉันจะถอดก็ถอด ฮ่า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 
ฉันบิดแต่เดียว
ฉันมีคนเดียวนี่ จะให้ฉันไปถกคนไหนอีกเยอะล่ะ ฮ่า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  ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ใส่กางเกงให้
ปล่อยลิซ่าไป เอ้ย ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก
มาทำลูก
พูดเลย
ผมขอโทษครับ เจ๊ปอย แต่ทำไมเจ๊ปอยต้องเดินมาแบบถกกางเกงลงด้วยครับ
แล้วของแกนี่ล่ะ มันถอดกางเกงเหมือนอีจูเลย
ผมไม่ได้ถอดครับ ผมใส่อยู่ ใส่เสื้อด้วยครับ คุณนั่นแหละ คุณสองคนนั่นแหละที่ไม่ได้ใส่ครับ นี่ผมกำลังถือกางเกงในของแฟนผมอยู่ครับ
ว้าย
แล้วนายจะมาถือให้แฟนฉัน ถือให้ลูกฉันมา หิวนมจังเลย ดูดนมคนนี้ก็ได้
ละครสั้นก็คือเมียเขา
เมียจังเลย นมเมียใหญ่ก็ต้องไปกินให้มันหมดทุกร่องทุกรู ไม่ใช่เหมือนยายคนนี้ อ้ายฉันเจ็บมากเลยนะ นี่นายจะมาดูดนมฉันทำไมอ่ะ
แล้วจบแล้วค่ะละครสั้น
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายละครสั้นค่ะ